สผเนี่ยผม strike เลยนะสามครั้งติดเลยที่มาออกรายการคุณยุทธนาเอามาเชียร์สามครั้งติดต่อกันนะครับเราซื้อในโซนต่ำๆอย่างเงี้ยของค่าการกลั่นนะครับเพราะนั้นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ย downside ค่อนข้างจำกัดนะครับธีมหนึ่งที่เรายกเข้ามาเป็นธีมเด่นสำหรับการลงทุนในช่วงระยะสามเดือนหกเดือนจากนี้นะครับก็คือตัวของ BEM
หุ้นเด่นจากทางหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นะสัปดาห์นี้มีสามวันทำการก็ขอไม่เกินสักสามได้ไหมครับคุณเอกปกติขอแค่สอง วันนี้ขอสักสามได้ไหมคุณเอกอย่าว่างุ้นงี้เลย
<laughs> ได้ครับได้
ขอครับ นะครับเชิญครับคุณเอกครับสามหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ครับ
ครับผมก็ตัวแรกเมื่อกี้ที่เราพูด preview สผไปแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวให้ outlook ไปด้วยเลยว่าทำไมเราถึงเอามาเชียร์อยู่นะครับสผเนี่ยผม strike เลยนะสามครั้งติดเลยที่มาออกรายการคุณยุทธนาเอามาเชียร์สามครั้งติดต่อกันนะสำหรับตัวของบตสผนะครับก็ไตรมาสสามใครจะมองปรับตัวลดลง
ครับ
Q on Q นะครับก็ผมก็มองว่ายังจริงยังดู strong อยู่ภาพยังดู strong อยู่แต่ว่าราคาน้ำมันดิบในช่วงของไตรมาสสองต้องยอมรับว่าขึ้นไปผิดปกติจริงๆนะครับลงมาระดับที่ระดับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยก็ถือว่ายังยังค่อนข้างที่จะ make sense นะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบในช่วงนี้นะครับแนวโน้มมองค่อนข้างดีค่อนข้างแน่นอนนะครับสี่ปัจจัยเลยนะครับที่เรามองว่าแนวโน้มผลประกอบการในช่วงของไตรมาสสี่ยังคงจะแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับหนึ่งก็แน่นอนตัวของทิศทางราคาน้ำมันดิบนะครับตอนนี้ demand กำลังจะเข้าสู่ winter season นะครับบ้านเราประกาศแล้วนะวันที่สิบตุลาคมนี้จะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับก็เตรียมหนาวตับแลบกันเลยนะครับสำหรับบ้านเราแต่ซีกโลกเหนือเนี่ยเขาหนาวจริงนะเขาไม่ใช่หนาวบ้านเราว่าตู้เปิดเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยของเขาหนาวจริงๆนะครับแล้วหนาวแบบนี้เนี่ยในภาวะที่ แก๊สเองก็ขาดแคลนนะครับ เชื้อเพลิงก็ยังไม่พอสำหรับในในในการผลิตไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะทางทวีปยุโรปที่มีปัญหากับทางรัสเซียอยู่เราก็พอทราบกันอยู่ว่า demand ค่อนข้างที่จะ strong พอสมควรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยด้านฤดูกาลปัจจัยด้าน supply ตึงตัวอยู่แล้ว โอเปก ก็มาซ้ำเติมอีกนะครับแผนการผลิตน้ำมันดิบนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ประกาศออกมาล่าสุดก็ลดลงไปอีกสองล้านบาร์เรลนะครับที่ว่าหนักอยู่แล้วก็น่าจะหนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเคยมองว่าราคาน้ำมันดิบ ควรจะปรับขึ้นไปอยู่ในเลเวลประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ปัจจัยที่สามก็คือในเรื่องของปัจจัยที่สองนะครับก็คือในเรื่องของกำลังผลิตนะครับในเรื่องในส่วนของกำลังผลิตของ สผ.นะครับในช่วงของไตรมาสสี่ก็น่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแก๊สที่เคย รับรู้ ต่ำกว่าคาดนะครับในช่วงของไตรมาสสามนะครับในช่วงของไตรมาสสี่ก็จะมารับรู้เต็มไตรมาสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของยอดขายในช่วงของไตรมาสสี่ก็น่าจะเห็นเลเวลประมาณสัก สี่แสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ
อืม
ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่าอันนี้เป็นปัจจัยที่ดีต่อเนื่องมาจากในช่วงของไตรมาสสามอยู่แล้วนะครับค่าเฉลี่ยในช่วงของไตรมาสสามก็อาจจะกินปัจจัยบวกในช่วงของปลายปลายไตรมาสเล็กน้อยนะครับที่ค่าเงินบาทเราอ่อนค่าค่อนข้างเร็วนะครับแต่แนวโน้มจากนี้ไปเนี่ยนะครับค่าเงินบาทที่เลเวลประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับน่าจะยังคงยืนพื้นอยู่ซึ่งจะทำให้ตัวของค่าเงินบาทอ่อนค่าเมื่อเทียบกับไตรมาสสามซึ่งตรงนี้ก็จะดีต่องบของสผ.ในรูปของไทยบาทนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่เข้ามานะครับในด้านของราคาน้ำมันก็เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับเป็นปัจจัยที่สี่ที่เรามองว่าน่าน่าจะกลับน่าจะกลับขึ้นมาเป็นบวกนะครับสำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับก็เป็นสี่ปัจจัยหนุนนะครับสำหรับตัวของผลประกอบการในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ
ครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรก
ก็มองว่าจริงๆแล้วครับ
ครับนะสผ.นะครับ
ครับผม ครับ
คุณเอกคุยกับเราบอกว่าเนี่ยเล่นเก็งกำไรเนี่ยตามราคาน้ำมันนะสนุกสุด <chuckles> อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปอะไรมากกับยามตลาดแบบนี้มาวันนี้คำแนะนำหลังจากเลือกสผ.เป็นหุ้นเด่นตัวแรกแล้วกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสผ.ยังเป็นลักษณะเก็งกำไรเหมือนเดิมไหมจะมีอะไรเปลี่ยนไหมครับคุณเอกครับสผ.
ครับผมผมมองลักษณะนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ recession เนี่ยนะครับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะไปเกิดขึ้นเอามาสักช่วงไตรมาสหนึ่ง โอ้เดาเดือนคงลำบากนะครับแต่วางไว้คร่าวๆแล้วกันว่ากรอบน่าจะอยู่ในช่วงของไตรมาสหนึ่ง นะครับ seasonal demand นะครับก็น่าจะไปจบเอาช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งเหมือนกันนะครับไปปลายเดือนนะครับราคาน้ำมันดิบถ้าเป็นวิวของเรานะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลอันนี้ภาพค่อนข้างชัดนะครับว่า สองถึงสาม เดือนจากนี้ผมว่าได้เห็นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาภาพที่ชัดเจนก่อนดีกว่า นะครับภาพที่ชัดเจนคือตุลาพฤศจิการาคาน้ำมันดิบขาขึ้นอันนี้ชัด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อเล่นเก็งกำไรในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ผมโอเคนะครับผมผมว่าเหมาะสม นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าไตรมาสหนึ่งเกิด recession จริงๆเดือนธันวาเราหาจังหวะ take profit กันสักรอบนึงก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงไหนกันแล้วนะครับจะจะทำอย่างไรกันต่อนะครับก็น่าจะเป็นกรอบการเก็งกำไรระยะสั้นๆ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ
ครับกรอบการเก็งกำไรสั้นๆ หนึ่งถึงสอง เดือนนะไปแถวๆใกล้ๆปลายปีนะครับ นะในเชิงปัจจัยพื้นฐานครับหลังจากแนะนำซื้อสผ.แล้วก็กลยุทธ์ก็คือเล่นสั้นๆสักสองเดือนนะครับประมาณสัก
ครับ ครับ
ปลายเดือนขออภัยครับประมาณสักใกล้ๆปลายปีก็หาจังหวะ take profit กันแล้วกันแต่ว่าเป้าพื้นฐานสิบสองเดือนข้างหน้าเอเชียเวลท์ให้ปตท.สผ.ไว้เท่าไหร่ครับคุณเอกครับ
ครับเราให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทใน สิบสอง เดือนข้างหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทใน สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองจากทางหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ครับ
ครับเราเลือกตัวของไทยออยล์มานะครับจริงๆผลประกอบการในไตรมาสสามเนี่ยผมว่าทุกคนคาดหมายกันอยู่แล้วแหละนะครับว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากในเรื่องของค่าการกลั่นที่ลดลงราคาน้ำมันดิบที่ลดลงก็น่าจะทำให้งบมี stock loss เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันดิบที่เอ่อค่าการกลั่นที่ปรับตัวลดลงก็อาจจะทำให้ผลจาก hedging loss ที่เกิดขึ้นจำนวนมากในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยไตรมาสสามก็จะมี hedging gain นะครับแต่อย่างไรก็ตามโดยภาพโดยรวมเนี่ยนะครับก็เรามองว่ายังไงค่าการกลั่นเนี่ยเอ้ยยังไงตัวของผลประกอบการก็น่าจะคงปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่ผ่านมาอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมมองแล้วก็คาดหวังเนี่ยมีอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของ valuation นะครับตัวของไทยออยล์ปรับตัวลงมาราคาหุ้นปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการเพิ่มทุนเรื่องของอะไรที่เป็นปัจจัยกดดันก่อนหน้านี้ผมว่าคลี่คลายไปหมดละนะครับราคาเพิ่มทุนก็มีการประกาศมาแล้วนะครับราคาตรงนี้ก็อยู่ต่ำกว่าราคาที่มีการขายหุ้นเพิ่มทุนใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว
อืม
ค่าการกลั่นในช่วงของไตรมาสสามในช่วงประมาณเดือนกันยายนจะเห็นได้ว่าย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็มาอยู่ในโซนแดนลบด้วยซ้ำนะครับในบางวันนะครับผมมองว่าจังหวะนี้ค่อนข้างดีเพราะอย่างที่เราบอกคือค่าการกลั่นกับราคาน้ำมันเนี่ยมันไปด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ winter season เพราะฉะนั้นค่าการกลั่นก็ควรจะพลิกพลิกกลับขึ้นมาเป็นบวกนะครับเราซื้อในโซนต่ำๆอย่างเงี้ยของค่าการกลั่นนะครับเพราะนั้นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ย downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่จริงๆเรามองว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันสองตัวก็คือตัวของไทยออยล์นะครับกับ เอส พี อาร์ ซี แต่ถ้าชิงกันในแง่ของ valuation แล้วผมว่าไทยออยล์น่าสนใจกว่านะครับก็เลยเลือกไทยออยล์มาเป็นหุ้นเด่นสำหรับวันนี้ครับ
ครับ ครับ เอเชียเวลท์แนะนำซื้อท็อปไทยออยล์เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้า เท่าไหร่ครับ
ครับอยู่ที่หกสิบแปดบาทครับ
หกสิบแปด บาทนะครับ ท็อปไทยออยล์ต้องเล่นได้แค่สั้นๆ เหมือนสผไหมครับ หรือต่างออกไปครับ อาจารย์เอก
ครับเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับจริงๆเพราะ commodity เนี่ยถ้าเรามองว่ามี recession อยู่เนี่ยนะครับปิโตรเคมีเนี่ยเลิกไปก่อนเลยนะครับแต่ว่า TOP แต่ว่าตัวต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยนะครับอย่างสผอย่างโรงกลั่นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ยังสามารถเล่นได้หาจังหวะเล่นรอบได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิวการลงทุนของไทยออยล์ค่อนข้างจะคล้ายสผเลยครับ หนึ่งถึงสอง เดือนจากเนี้ยวิวค่อนข้างดีธันวา take profit ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ
เอาละครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สามตัวสุดท้ายแล้วครับ
เหมือน
อาจารย์เอกครับ
ครับจริงๆวันนี้จัดมาให้สองตัวนะครับแต่พอดีเมื่อเช้าทางบริษัทนี้เขาส่ง stat มาผมว่าน่าสนใจนะครับตัวนั้นก็คือตัวของ BEM นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับจริงๆก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เราเคยเอามาเชียร์นี่แหละแล้วเราก็ค่อนข้างค่อนข้างจะชอบด้วยนะครับแล้วก็เป็นธีมหนึ่งที่เรา ยกเข้ามาเป็นธีมเด่นสำหรับการลงทุนในช่วงระยะ สาม เดือน หก เดือนจากนี้นะครับก็คือตัวของ BEM นะครับ BEM เพิ่งมีการส่ง stat นะครับของเดือนกันยายนออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับปริมาณรถที่ใช้ทางด่วนก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับไตรมาสสามเฉลี่ยออกมาก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งล้านคันนะครับเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้านะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยนะครับที่มีการรายงานออกมาใกล้จะแตะจุดสูงสุดในรอบห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับเฉลี่ยทั้งไตรมาสสามอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คนต่อวัน นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพิ่มขึ้น สองร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะ magic พอสมควรนะครับไตรมาสสามเนี่ยนะครับผมว่าเป็นไตรมาสที่ กลับมาใกล้เคียงระดับปกติแล้วนะเพราะว่าการ work from home ก็ลดลงนะครับตอนนี้เรามา on site กันมากขึ้นนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทุกวันนี้เราไม่พูดถึงกันกันเท่าไหร่ละนะครับการป้องกันตัวของของคนในประเทศก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยคนเริ่มกลับมาเชื่อมั่นในระบบขนส่งมวลชนมากขึ้นนะครับก็กลับมาใช้รถไฟรถไฟฟ้ามากขึ้นแล้วนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นบนดินหรือใต้ดินก็ตามนะครับตรงนี้เองก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวของ BEM ได้มากพอสมควรตัวเลขออกมาแบบนี้คาดหมายได้เลยนะครับว่าผลประกอบการในช่วงไตรมาสสามก็น่าจะเติบโตค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับ
อืม
แน่นอนว่าดีอย่างนี้ก็คงจะดีต่อเนื่องจนถึงไตรมาสสี่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ work from home ก็แทบจะหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วโรงเรียนก็กลับมาเปิดตามปกตินะครับอาจจะมีแค่วันหยุดวันหยุดในช่วงของไตรมาสสี่ที่เยอะกว่าปกติหน่อยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยที่ดึงลงมาแต่ว่าโดยภาพรวมๆแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะดีกว่าในช่วงของไตรมาสสามนะครับแล้วก็ดีกว่าเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วด้วยนะครับอันนี้ถูกคาดหมายว่าดีกว่าเป็นเท่าตัวแน่นอน
ครับ
ภาพของปีหกหกโอ้แน่นอนเลยว่าปีหกห้าฐานต่ำนะครับหกหกเนี่ย stat เพิ่มขึ้นทุกตัวอันนี้ก็ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มีการเปิดดำเนินงานอีกรถไฟฟ้าอีกสองเส้นนะครับทั้งสีเหลืองแล้วก็สีชมพู ก็จะ feed คนจากระบบจากชานเมืองนะครับเข้ามาสู่ในตัวเมืองมากขึ้นก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อเส้นทางหลักของ BEM ที่มีการบริหารอยู่นะครับรวมไปถึงในปีหน้าค่ารถไฟขึ้นแล้วนะ ขึ้นอีกหนึ่งบาทนะครับสำหรับสถานีที่หกที่เก้าที่สิบเอ็ดที่สิบสองนะครับก็จะขึ้นหนึ่งบาทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็
ครับ
ถือว่ามาซื้อหุ้นเขาแล้วกันนะครับเอาไว้จ่ายค่ารถไฟนะครับก็ถือว่าตรงเนี้ยประโยชน์ทั้งหมดตรงเนี้ยก็ทำให้เราเห็นถึง story growth ที่เราจะเห็นได้ว่าในปีหกห้า หกหกเนี่ยนะครับน่าจะยังเห็นกำไรสุทธิที่มีแนวโน้มของการเติบโตอยู่ตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลขที่ magic พอสมควรนะครับถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เรามองแนวโน้มดีกว่านะครับว่ายังคงเติบโตอยู่นะครับก็จะทำให้ BEM น่าสนใจในการลงทุนประกอบกับก่อนหน้านี้เองเขาก็ชนะ ประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกเข้ามา
สีส้ม
ใช่ก็บวกเข้าไปอีกบาทยี่สิบนะครับเดิมทีเราให้สิบบาทแปดสิบนะครับตอนนี้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานที่เราให้ไว้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็อยู่ที่สิบสองบาทครับผม
ครับ ครับ หุ้นเด่นตัวที่สาม BEM นะครับ หลักทรัพย์เอเชียเวลท์แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สามนะครับ เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้าให้ BEM ไว้ที่ สิบสอง บาท สิบสอง บาท Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะไร้ใจนี่มันต้องไร้ใจแบบไหนครับอาจารย์ป๊อปครับ
คำว่าไร้ใจของผมเนี่ยนะครับจริงๆผมผมมองในในในมุมก็คือนะครับถ้าเราเราคิดว่าเราวางแผนมาดีเราหาหุ้นตัวนี้มาดีแล้วเนี่ยนะครับไอ้วางแผนถ้าเราวางมาดีปุ๊บเนี่ยนะครับตรงตรงระหว่างไอ้ตรงที่เราวางแผนตรงเนี้ยมันอาจจะอ่ามีเรื่องจิตใจชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมีได้นะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันหรอก นะครับแล้วก็มันมันต้องมี bias อยู่แล้วนะครับแต่พอมันมาอีก stage นึงนะครับคือเราวางแผนแล้วเนี่ยพอไอ้จังหวะทำเนี่ยแหละนะเป็นจังหวะที่ผมพยายามโฟกัสว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไร้ใจผมพยายามจะโฟกัสในแง่ของตอนที่ที่เรา action เราซื้อขายไปแล้วนะครับตรงนั้นน่ะเราต้องไร้ใจเลย นะครับแต่ว่าไอ้จังหวะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราเราใส่ใจนะเราต้องใส่ใจไม่ไร้ใจนะครับครับ
ครับ นี่คือเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมช่องทางเดิมช่องทางเดียว ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกหนึ่งปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical หนึ่งบวกสอง อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกเก้าปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บวก ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปรสองบวกแปดครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับสองบวกแปดเลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปรสามบวกสี่และเลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มนะครับเลือกได้เลย ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ห้าบวกเจ็ดครับลงทุนแนว วี ไอ บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะโปรหกครับโปรหกนะครับ Technical Analysis บวกด้วย Marketing on TikTok นะครับนะลดราคาพิเศษและจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันโปรเจ็ดครับจัดเต็มสายเทคนิค Chart Pattern บวก Technical Analysis นะครับจากราคาเต็ม เก้าร้อยห้าสิบ เหลือ แปดร้อยห้าสิบห้า และจะส่งฟรีด้วยนะครับบอกว่าที่ แปด ครับ Chart Pattern บวก Marketing on TikTok นะครับจากราคาเต็ม เก้าร้อย เหลือ แปดร้อยสิบ บาท ส่งฟรีนะครับแล้วก็โปรที่ เก้า นะครับอ่าก็จะเป็น Forex คู่มือเริ่มต้นเทรด Forex แล้วก็ Technical Analysis นะครับจาก แปดร้อยห้าสิบ เหลือ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แล้วก็ส่งฟรีจากสำนักพิมพ์นะ Think Beyond นะครับโปรสิบครับ Elliott Wave แล้วก็ Forex คู่มือเริ่มต้น Forex ราคาพิเศษส่งฟรีนะครับสนใจติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจนะครับ Product ไหนก็เชิญติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ